วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 14 พฤษภาคม พุทธศักราช 2563 เวลา 8 นาฬิกา สถานีตำรวจนครบาลปากคลองสาน จัดทำโครงการรับอาหารฟรี ตามโครงการของพลตำรวจเอกจักรทิพย์ ชัยจินดา ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ที่ให้แต่ละสถานีตำรวจสำรวจแต่ละชุมชนที่อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบ และทำการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนา หรือโควิด-19 ที่ระบาดอยู่ในขณะนี้ โดยสถานีตำรวจนครบาลปากคลองสาน ได้กำหนดหมายกำหนดการในการแจกอาหารในวันนี้ ณ บริเวณไอคอนสยาม ถนนเจริญนคร แขวงลำต้นไทร เขตคลองสาน กรุงเทพมหานคร ประกอบไปด้วยอาหารจำนวน 1,000 กล่อง น้ำดื่มจำนวน 1,000 ขวด จากผู้มีจิตศรัทธาในครั้งนี้ได้แก่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ อาหารจำนวน 200 กล่อง กตตร. สถานีตำรวจนครบาลปากคลองสาน จำนวน 100 กล่อง นายสุทัศน์ สุขุมสวัสดิ์ กตตร. สถานีตำรวจนครบาลปากคลองสาน ข้าวกล่องจำนวน 100 กล่อง ห้างไอคอนสยาม ข้าวกล่องจำนวน 500 กล่อง น้ำเปล่าจำนวน 1,000 ขวด หน้ากากอนามัยจำนวนหนึ่ง บริษัทกรุงเทพธนาคม จำกัด ข้าวกล่องจำนวน 100 กล่อง โดยมีสำนักงานเขตคลองสาน เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลปากคลองสาน จัดระเบียบและอำนวยความสะดวกตลอดงาน โดยมีพลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัย รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีสัมฤทธิ์ ตงเต๊า ผู้บังคับการตำรวจนครบาล 8 พันตำรวจเอกชัยกฤต โพธิ์อ๊ะ รองผู้บังคับการตำรวจนครบาล 8 พันตำรวจเอกสนธยา บัวแพง ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลปากคลองสาน คณะ กตตร. สถานีตำรวจนครบาลปากคลองสาน สำนักงานเขตคลองสาน ได้ร่วมมือร่วมใจในการมอบอาหารฟรีในการทำความดี เพื่อมาแบ่งปันความสุขให้กับพี่น้องประชาชนในครั้งนี้